สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ เอ่อหน้าบ้านสุพรรณสอนชัยนะครับประธานชมรม ชมรมเลยนะ นักวิทยุโทรทัศน์ สุรินทร์เรานะครับ โอ้วันนี้ตียาวมาจากโคราชเลยครับผม
มุ่งหน้าสู่สุรินทร์
เป็นบรรยากาศแห่งความ สนุกสนานของพวกเรานะครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่
เพื่อนพ้องน้องพี่นะเพื่อนพ้องน้องพี่พวกเรานะครับเพราะว่าวันนี้
จะอยู่ไกลอยู่ไกลกันนับพันลี้
เออแล้ววันนี้เอาตามมาดูครับมา
กันอยู่ดี
อ่าคนแรกเรานะครับ
ตอนทรงทรงหน้ากระไดพอ
เออคนแรกเรานะครับ เอาหันหน้ามานี่หน่อย หันหน้ามานี่หน่อยเนี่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 ยนะเป็นนนสีนะครับ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
โอเค
ตอนนี้ประมาณอุณหภูมิประมาณลบสิบหรือเปล่า
เอา
หนาวมากฮะเอามา
เอา เอาคุณชูใจครับผม
ครับหนาวมาก
เอา หนาวมากนะหนาวมากหนาวมากหนาวมาก
สุรินทร์หนาวมากครับตอนนี้ หนาวมากแต่ว่าอบอุ่นด้วยพี่น้องเรา
พี่น้องเราเนาะอ่าโอเคครับบรรยากาศวันนี้อยู่อยู่สุรินทร์นะครับ
มา
วันนี้วันนี้ผมมาสุรินทร์ด้วยความรัก ด้วยความรักและความผูกพัน ตอนนี้นะครับ
ถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแค
ตอนนี้ตอนนี้น้องเกียรติเรากำลังออกลายแล้วครับ
จากไกลไปหาถิ่นต่างแดน
เรียกวิวนะครับเรียกวิวครับเรียกวิวครับ
ก็อะไรแสนมาจำต้องพักบ้านมา
เรียกวิวครับเรียกวิวครับ
ต้องรีบไปในจรไป
เรียกวิวครับเบิ่ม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 
เมื่อนกไทยไร้พงพนา
ตอนนี้เราเรียกวิวนะครับ
ไม่ได้จะไทยเลยไปจับปลา เรือตั้งที
อ้าว เอ้ย
ตัวเลยละ
อ่า ผมผมจะลง YouTube เนี่ยผมมีช่อง YouTube นะ กำลังกำลังเรียกวิวกำลังเรียกวิว <laughs>
น้อยคือเรือตั้ง
กุ้ง กำลังยูยูยูทูบกำลังเป็นยูทูบเบอร์อยู่ <laughs> ไอ้จุ๊บ <laughs> นี่ สวัสดีครับท่านครับ <laughs> นี่น้องชายสุดที่รักครับ เป็นผัวน้อยผัวหลวงกันอยู่นี่แหละครับหลายคน <laughs> วิรุณวิรุณ วันนี้วันนี้ไอ้มหาไม่มา
เอามาแต่มาหากันหากัน
มหามหาประภพไม่มา
อ๋อ น้องรองน้องรอง
ลองลองอีกโอ้ยกู
อ๋อนี่น้องสุดท้อง
ปวดหัวกูปวดหัว สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวต้องไปโคกหนองนาโมเดลนี่คือทีมงานสื่อสุรินทร์เรานะครับทีมงานสื่อสุรินทร์ นะฮะ นี่ไงตรงนาโมเดลจะเชิญผมไปอยู่เนี่ย
ต้องเรียนเชิญ
จะจะไปอยู่เนี่ย
จะได้ขอคำปรึกษาครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวที่เดือนไปลงด้วยแล้วจะสมบูรณ์ บรรยากาศของพี่น้องสื่อมวลชนสุรินทร์เรานะครับ
รับไปแต่เชิญไปตู้สี่
วันนี้ผมเดินทางมาจากโคราชนะครับเนี่ย เดินทางมาจากโคราชในช่วงเวลา มาช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับมาถึงก็มาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่เรามีความสุขมาก ตอนนี้น้องเบิ้มเรานะครับ น้องเบิ้มนี่อยู่ช่องไหนบ้างนะตอนนี้
อ่าอยู่หลายช่องครับช่องจอม
หลายช่อง
ช่องชะงำช่องตะโก
ช่องตะโคช่องจอม
เพิ่มมาอีกช่องหนึ่งแล้วมนุษย์เนชั่นแล้วมาเนชั่น
เออ เออมาตรฐานเลย ประธานใหญ่เราประธานใหญ่เราสุวรรณสอนใจครับสุดยอดสุดยอด มีความสุขมาก มาเมื่อไหร่เราก็มีความสุขครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไส้เดือนบุญรักฟาร์มครับ
เสียบุรีรัมย์เสียบุรีรัมย์เสียบุรีรัมย์ เอ๊ะ
ดูไฟนะครับดูไฟนะครับ
ดูไฟครับดูไฟครับนี่ก็บรรยากาศแล้วนะครับ บรรยากาศอย่างนี้หาไม่ได้หรอกครับพี่น้อง บรรยากาศอย่างนี้หาไม่ได้ครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ตอนนี้จออ้นนะครับจออ้นจออ้นร้อยห้านะครับจออ้นร้อยห้าเออไปแล้ว ลำแล้ววิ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 ว นี่คือความสุขนะครับของพี่น้องสื่อมวลชนของพวกเราครับผม
ดูไฟครับ
ด้วยความรักและความผูกพันครับผมผมบุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ วันนี้หนีไส้เดือนมาสุรินทร์ครับผมหนีไส้เดือนมาสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทำเอ่อ ติดตามทาง YouTube นะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มหรือบุญรักษ์ คลองมิ่งครับ ท่านดูบรรยากาศนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วคืนนี้ผมต้องกลับนะครับพี่น้องครับ ประมาณห้าทุ่มนี้ต้องกลับแล้วครับต้องกลับแล้ว พรุ่งนี้ไปขายของครับผม ไปขายของที่หน้าศาลากลางผมไปขายของนะครับผม พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปขายของครับดูบรรยากาศนะครับ ความสุขความสนุกสนานของพี่น้องสื่อมวลชน ทุกช่องนะครับวันนี้มารวมกันที่นี่นะครับช่องห้าช่องเจ็ดช่องอะไรต่างๆ ช่องเจ็ดช่องสาม ทุกสารพัดช่องเลย <laughs> มามามา อ่าดูดูไฟหน่อยครับดูไฟหน่อยอ่าดูไฟครับดูไฟครับ โอ้ยมันมีความสุขสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด อากาศหนาวหนาวพี่น้องเลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับดูบรรยากาศสดๆนะ ดูบรรยากาศสดครับตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้วรกิจเครือศรีเรากำลัง เคลียร์กันนะกำลังนี่นี่นี่ประธานใหญ่เราประธานใหญ่เรา อ่าประธานใหญ่เราประธานใหญ่เรา อันนี้กำชัยวันศุกร์นะเนี่ย
ยำไปโดนทางที่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนนี้เขาปีกปีกตัวแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว
เฉพาะคลิปครับ
แต่ว่า <laughs> สุดยอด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 
ถ่ายถ่ายคลิป
เมตตาฉันบ้าง
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมที่ติดตามนะครับ บุญรักของมิ่งครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์ครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนี่คือมาสุรินทร์วันไหนก็มีความสุข มาสุวรรณสุรินทร์วันไหนก็มีความสุขครับมี กองฟงกองไฟแบบสนุกสนาน มากมายมหาศาล วันนี้เราอยู่หน้าบ้านของคุณสุพันธ์สอนใจนะครับ ประธานชมรมของ เมืองวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดสุรินทร์เรานะครับเรายังรักและผูกพันกัน อันนี้น้องกุ้งน้องกุ้งน้องกุ้งคนดังช่องเจ็ดครับ จริงน้องกุ้งกุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านดูอุณหภูมินะครับ
อาอุณหภูมิครับอุณหภูมิครับยี่สิบสองครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณครับบุญรักบุญรักของมิ่งครับผมช่อง YouTube ครับ กดวิวเยอะนะครับผมจะได้ตังค์ครับ
เจอกันใหม่ที่โคราช เดี๋ยวเจอกันที่โคราชเดี๋ยวเจอกันที่โคราช
พี่ชายผม
จะได้ตังค์ครับ โอ้เดี๋ยวต้องไป
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวต้องไปเยี่ยมเดี๋ยวต้องไปเยี่ยม
ชายผมพี่ชาย
ต้องไปเยี่ยม
ไปแน่นอนพี่
ต้องไปต้องไป
พี่จัดทริปเด้อ
อ๋อได้เลยต้องไปกินปลาต้องไปกินปลาตอนนี้สมบูรณ์แล้ว
ต้องไปกินปลา
กินปลากินปลาขอบคุณครับผม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ